ข้างในสุดเออไอตรงเขาวงกตอ่ะเออ
โลคนที่ถือศพเอาเข้าไปยัง
เพื่อนเซ็ตหมดแล้วนะเพื่อนเซ็ตแล้วนะ
ศพอยู่ไหนอ่ะมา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 ให้หมด
มาด่วนอีกในวอลเยอะอยู่เลยรีบมาดิ
ประมาณยี่สิบกว่าแล้วกูลงเลยนะ
พี่กำลังไปครับ
พี่ลงเลยพี่ลง
กินแหลบแล้วลงรถไปเลยพี่จะได้รู้
เข้าทางไหนวะไอ้ซาย
แลบอยู่เลี้ยวตรงเข้ามาแล้วซ้ายสุดเลยครับวิ่งเลนซ้ายมาเลย
ตอนนั้นใครมาแล้วเข้าไปข้างในให้หมดเลยเข้าไปข้างในให้หมดเลยจะต้องเซ็นรถจะปิดทางออกจะปิดทางเข้า
มาอีก
เฮ้ยมีข้าวติดตัวมาป้า cover ป้นหน่อย
เอาบอลเข้าเลยบอลเข้าเลย
เอาศพเข้าไปเลย
อย่าอย่าให้ประตูเปิดนะมันขับรถเข้ามาอีกได้ปะประตูมันเปิดอ่ะ
มี
มี
เอาศพเข้าไปนะกูจะกูจะกูจะเซ็นรถเอาศพเข้าไปเอาศพเข้าไป
ประตูถอยออก
เร็วเร็ว
เข้าไปให้หมดเข้าไปให้หมดเข้าไปให้หมดตำรวจมาแล้วนะไอเวลไอเวลเตรียมเลย
เร็วเร็วเร็วเข้าไปเร็ว
เข้าไปให้หมดเร็ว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 
อะไรนะครับ
เข้ามาให้หมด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 เร็ว
คนละลั่นเลยเพื่อน
เข้ามาเข้ามาเข้ามาให้หมดใครไม่ทำอะไรเข้ามา
ดิมึงฟังดิ
เข้ามาหน่อย
เขาจะปิดรถแล้วมึงเข้ามา
สวยเพื่อนสวย
ไม่มีหอบไปแล้วหอบไป
ที่เหลือเข้าไปข้างในให้หมดเลย
มาเลยมึงมาเลย
เข้ามาเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในให้หมดล็อกรถที่อะไรมึงเข้ามาเลยเร็ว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 
เข้าเข้าไป
ถ้ามึงเข้าไม่ได้มึงก็จอดหรือว่าอะไรก็ได้ประตูมันเปิดอ่ะ
ไอเวลเวลเคลื่อนเลยเวลเวลเคลื่อนเลย
เอาเลยนะไปแล้วนะ
เฮ้ยไอไอ
ไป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 
เร็วเร็วมาอีกมาอีกมาอีกเร็วเร็วมาอีกดิฟอร์ดเร็วเร็วฟอร์ด
รีวายมันอยู่ไหนวะรีวายรีวายรีวายเอาล็อกพิกไม่เอาล็อกพิก
ตำรวจมาแล้วนะตำรวจมาแล้วนะ
โอโลรีบเข้า
ห้าสามเจ็ดห้าสาม
มาแล้วตำรวจมาแล้ว
กูปิดแล้วนะไอ้สัตว์ถ้าใครช้าโหลช้ากูปิดแล้วนะกูปิดแล้วนะ
รอรอก็จ้ารอก็จ้า
เร็วเร็ว
เข้ามา
จะไปเร็วๆกูจะปิดแล้วนะไปหมดยังเนี่ยหมดแล้วนะไปแล้วนะ
เข้ามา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 
เข้ามาเดี๋ยวเข้ามาปิดเดี๋ยวเข้ามาปิด
ฟังกูเอารถเข้าไปเอ้ยเข้าไปในประตูให้หมดต้องเอารถ
เล่นเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้
เดินพี่พี่วิ่งไป
ตรงนี้ใช่ปะ
ตรงนี้ต้องปิดประตูนี้เอารถทะลุประตูเข้ามา
บึมบ้ามจำเบ้
เข้าไปข้างในนู้นนะพี่ตรงนี้ให้ปืนให้ปืน
ไอ้รีวาย
เนี่ยประตูนี้แหละประตูนี้ปิดได้
เอารถทะลุเข้ามา
ตรงนี้ตรงนี้
เข้ามาเข้ามาชุนเข้ามา
เข้ามาเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามา
เข้ามาเข้ามาบอกเพื่อนเข้ามาให้หมด
เข้ามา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 จะเอารถ
เฮ้ยมึงฟังภาษาคนรู้เรื่องปะวะกูบอกให้มึงเข้ามา
เข้ามาให้หมด
ไอ้เหี้ย
เข้ามาให้หมดเลย
ศพใครห่อดีห่อ
เออรถไม่ไหวบอกว่า
ไอ้เหมือวะ
เหมือก็ต้องชุบเผื่อมันมา
เหมือก็ชุบไปเลย
มันจักมือจักไรเนาะ
อยากเล่นมีดว่ะกูอยากเล่นมีด
เฮ้ยเข้ามาแล้วปะ
เฮ้ยมึงฟังมึง
ปีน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 
มึงฟังนะไม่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 ตรง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้มึงต้องกลับมาตรงนี้
มึงเอาคนละ
เราพีก่อนเราพี
ต้องมาอีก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 เดี๋ยวมึงหลุดเดี๋ยวมึงหลุด
มานี่มานี่เดี๋ยวมึงหลุดกันมานี่
เข้ามากลับเข้ามา
มานี่เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวมึงจะหลุดกันทางมันโล่งเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก
เออมึงดักนี้แหละดักดักนี้แหละ
เออเข้ามาเข้ามา
ตรงนี้
มึงดักนี้นะ
เฮ้ยมึงดีใจกันวะเข้ามาซอกเข้าซอกเนี่ยเข้าซอก
เออแล้วปืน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 เราดักเลยปืนเราดักเลย
พี่พี่จะลงขอเราพี่
ไม่ไปเซฟใครมีล็อกพิกในตัว
แปดสามเจ็ดพี่แปดสามเจ็ด
มีมีสี่อัน
มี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 ผมผมเลขหนึ่งห้าแปดสามมี
เลขหนึ่งห้าสองเก้าพี่ขอที่เนี่ย
มีอยู่ไหนวะหนึ่งห้าแปดสาม
เจ็ดแปดที่เปิดมือหนึ่งเจ็ดแปด
แจก
หนึ่งห้าสองเก้า
แจกเราพี่ให้เพื่อน
ใครมีเยอะ
มี
เฮ้ยใครมีล็อกพิกเยอะ
หนึ่งห้าสองเก้า
เคสอ่ะในนี้มีกี่เคส
สามสาม
ไม่ไม่รอรับตำรวจ
มีมี
ใครมีล็อกพิกบ้างใครมีล็อกพิกแบ่งบ้าง
เดี๋ยววันนี้เอ้ยกูว่าตามจริงเราเล่นตั้งแต่ดาบหน้าได้นะ
ข้างหน้าเดี๋ยวแอบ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 ข้างอ่ะแอบข้าง
อย่าอย่าเยอะอย่าเยอะนะอย่าเยอะ
อย่าลืมนะอุ้มศพเขามาด้วยนะ
เล่นตรงนี้ได้นะ
เล่นตรงนี้เลยเนี่ย
ถ้าใครถ้าใครตัวล็อกมือวิ่งเข้า
แค่ตรงนี้นะแค่ตรงนี้นะแค่ตรงนี้นะฟังนะแค่ตรงนี้นะเว้ย
อย่าอย่าออกอย่าออกอย่าออกตรงเนี้ยเล่นในข้างในตรงนั้นพอ
ประตูแง้มมาแง้มประตู
เดี๋ยวตรงนี้โดนลูกซองกดตรงนี้ไม่โดนลูกซองกด
กูได้
ตรงนี้ตอนเรามันกาดนะตอนเรามันกาดนะตรงนี้กูบอกให้มันกาด
โดนลูกซองยิงพังไม่ไม่มึงพังมึงฟังนะ
นะ
ไอ้ตามจริงเราเล่นตั้งแต่ตรงนี้ได้เลย
เนี่ยเนี่ยมึงรอตรงเนี้ยมึงรอตรงเนี้ยมึงรอตรงเนี้ยแต่ไม่ต้องดันไปให้ตำรวจเข้ามาเว้ย
แต่ตรงนี้มันมีหลังประตูอยู่เว้ย
ตั้มตั้มตั้ม
ไอ้ทำไมเปียกเล่นอะไรอ่ะ
ไม่ไม่กูเบียวเลยนะมันแทงกูก่อนนะไอ้สัส
ไม่มันผิดแทงผิด
เฮ้ยมึงอย่าหยุดมึงอย่าเล่นกันดิมึงมึงเลิกเล่นก่อนมึงเล่นจริงจังตรงนี้ก่อนได้ปะขอได้ปะขอได้ปะเรื่องเนี้ยขอได้ปะ
ไม่ได้มึงแอบเล่นนะ
ไม่ไม่ตรงนี้มันยิงทะลุได้นะ
เฮ้ยมันยิงกาดได้
ไม่มันห้ามยิงทะลุมัน
ทะลุใช่ไหมถ้ามันทะลุมันก็เข้าไปหลังประตูนะ
ไม่ไม่
เล่นประตูนี้
มันห้ามยิงมันห้ามยิงทะลุตรงนี้อ่ะ
เออแล้วมันจะยิงทะลุเราได้
แล้วมันจะยิงทำไมวะ
มันยิงทะลุด้วยเหรอ
เขาห้ามยิง
ก็ไม่ยิงเลย
เขาห้ามยิงเขาห้ามยิง
ถ้าเกิดมันยิงเข้ามาก็
ฟังนะมันต้องเล่นที่ที่ที่พอดันไปแต่อย่าอย่าดันไปลึกนะให้ตำรวจเข้ามานะรู้ปะมันได้จากการลูกซองเว้ย
อย่าอีโมเพื่อนกันเองนะ
ลูกซอง
ไม่ไม่ต้องเล่นไม้นะเล่นมีดให้หมดนะเล่นมีดให้หมดนะ
มีทุกคน
ห้ามเล่นไม้นะ
กูไม้กูไม้กูไม้
ไอ้อ้วนเลยเฮีย
ผมไม้เองผมไม้เองผมไม้เองผมคิดหมดผมคิดหมดผม
อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนอ้วน
อ้วนอ้วนเฟดดิ
ไอ้เหี้ยมีปืนบอกศูนย์นะเฮ้าอยากจะเอาออก
กูไม้เองกูไม้เองกูไม้เอง
ไปมีดให้หมดเลยไหมปืนไม่ต้อง
ปืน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 เลย
นะครับผม
บอกศูนย์จากซิ่งว่ะ
เยสเยส
เออไม่มามามาป้าหอม
ไอ้เป๊กคำฟินไอ้เป๊กคำฟินได้อย่างเงี้ย
ใครเขาหมิ่นบอกสูงนะ
มันยิงทะลุปะเนี่ยไอ้ตั้มไอ้ตั้มมันยิงทะลุปะสรุปอะ
ไม่ทะลุ
ปืนเล่นเลยใช่ปะ
อ๋อโอเค
มันอาจจะเป็นลูกซองป่ะ
ไม่
ไม่รู้
จ้ามันเถอะมันไม่ยิงเราหรอก
ถ้าถ้าลูกซองมันมันแล้วมันตัวมันล้มอ่ะมันทะลุกระจกเลยที่ตัวมันแบบมันจะแบบ
มันไม่ยิงหรอกยิงมันก็ผิดกฎ
อย่าบัฟตำรวจนะ อย่าบัฟตำรวจนะ
ไอ้จดจดเวลายังไอ้คนเมื่อกี้เนี้ยคนเมื่อกี้
อย่าบัฟตำรวจนะอย่าบัฟตำรวจนะ
ขอข้าวหน่อยกูหิวข้าว
ไอ้ตั้มอยากกินตั้มหิวอีกแล้วอ่ะ
อย่า
หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง
กูกระจกไม่มีเลย
ฮัลโหลอย่าบัฟตำรวจนะอย่าบัฟตำรวจนะ
ตั้มทั้งสองจานอ่ะ
จานที่น่าจะสาม
อย่าอย่าบัฟตำรวจนะอย่าบัฟตำรวจนะอย่าบัฟตำรวจนะฮัลโหลอย่าบัฟตำรวจนะอย่าบัฟตำรวจนะ
ไอ้คุยคุยคุย
นี่ใครอ่ะ
มึงมึงไม่มึงฟังนะ ถ้าตรงนี้ไม่ไหวมึงต้องรีบถอยเข้าประตูนะกูบอกตรงนี้ตายหมดนะมึงยิงกระลาดมึงอะ
เอ้ยขอข้าวบ้างดิใครมีข้าวบ้างอ่ะ
อยากไม่เตรียมพร้อมดิ
ใครมีพอร์ตปะใครมีพอร์ตปะใครมีพอร์ตปะเลขเลขเลขกูมีกูมีเลขอะไร
เลขแปดห้า
มีมีอินฟี่
ไม่พอร์ตพอร์ตเลขอะไร
ผมมีอินฟี่พี่ดู
ขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อยมีมีข้าวอ่ะพี่
ไม่มีไม่มีมีกล่องเดียวกูจะตายแล้วเนี่ยเหมือนกันรอด
น้องมานี่ก่อนน้อง
ขอข้าวหน่อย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 
เฮ้ยใครเป็นเฮียอะไรวะ
เอาปืนหมดเลยใช่มามาเฮ้ยเอ้ยตัวขอขอขอเอ้ยใครใครใครมีปืนอ่ะใครมีปืนมั่งวิ่งมาหาพี่หน่อยเอาปืนทุกคนเลยมาวิ่งมาหน่อยวิ่งมาหน่อยพี่วิ่งมาหน่อยเฮ้ยมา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 ไหนขอถ่ายรูปแบบว่ามุมปืนหน่อยดิใครมีปืนบ้างขอขอคนมีปืนก่อนนะขอคนมีปืนก่อนนะมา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 
พี่ต้องบอกว่าใครที่มีปืนยกเว้นปืนบวกศูนย์นะ
อย่าแอคได้ป่ะแก
กดกดมุมกดมุมมองในมุมมองที่หนึ่ง
เออ
ได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงรถ
ไอ้รามทำอะไรอ่ะใครอ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะมึงเข้ามาดิต้องรถอ่ะมึงเข้ามาตำรวจมาแล้วนะ
โหลกูมาแล้วสัตว์มามา
ตำรวจมา
ตำรวจมาเลยได้ยินเสียง
ตำรวจ
ใครอ่ะ
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ตำรวจโฟน
ตำรวจมาตำรวจมา
ตำรวจโฟน
ไอโฟนมันเอไอโฟนมันนี่
เอ้ยเอ้ยอย่างนี้สวยดิอย่างนี้สวยดิ
เออมึงอยู่ขึ้นมาดิ
นั่นนั่นนั่นอีกเรื่อง
พี่เอาไปอ่ะพี่เอาลงเข้ามาเยอะดิ
นั่นเหรอไอ้หนุ่มบวกศูนย์มันจะถือมาทำไมน่ะ
กูขึ้นอยู่ขับอยู่
ไปอัดเข้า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 ไป
เข้ามา
ไม่เป็นไรพี่มันมันมันไม่มีทางตำรวจ
ไอโฟนมึงเข้ามาก่อนดิโฟนมันจะได้มันจะได้ออกมาได้ เข้ามาก่อน
เข้าไปเข้าไปข้างในเลย
ร้อยนะถ้าทำแบบนี้ในชีวิตจริงอ่ะ
ล็อกรถด้วยล็อกรถด้วย
เรียบร้อยเรียบร้อย
มันยิงทะลุป่าวะ
แล้วแล้วเวลาเราออกเราออกไงอ่ะพี่
ก็ไม่ต้องออกไงพี่ก็
ชื่อขอข้าวหน่อยพี่
เล่นอยู่อย่างเงี้ย
ได้ไหม
หนึ่งสี่สี่เก้า
ไม่แล้วเพื่อนเราอยู่ข้างนอกอยู่คนนึง
ไม่เนี่ยเดี๋ยวเอาวิชั่นคันนี้เอาไว้ดันไว้ดันรถออก
ขอบคุณครับ
เออมึงเอาวิชั่นเข้ามาจอดข้างในดิมึงเอามาจอดข้างในดิเอาไว้ดันอ่ะจอดดีๆดิเออ
โอเคโอเคพี่โอเคกูทะลวงดิเป็นไง
ไม่ทะลุนี่
ไม่มาแล้วมั้ง
เจ้าของรถหรือเปล่า
เออตำรวจมันไปไล่
มันมันมีมันมีบัตรประกันหมดเลยใช่ปะ
เฮ้ยวิชั่นวิชั่นขยับให้เพื่อนหน่อยเพื่อนเหลืออีกคนนึง
มันมีบัตรประกันหมดเลยใช่ปะนะ
โอเคโอเคโอเค
ฮัลโหลโจโจ
รอรอขยับแป๊บนึงเจ
มาพี่มาเข้ามาเข้ามา เข้าเข้าเข้ามาเลยครับ
ศพมันไอ้นี่ติดบักขึ้นบน
เขาศพมาคืนเขา
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดินขอบมากครับ ตำรวจเข้ามาเล่นตำรวจ
เฮ้ยใครอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ตำรวจออกก่อน
โทษโทษครับโทษครับโทษครับ
แทงเลยแทงแทงดี
เข้ามาได้ไงวะ
ข้างเลยน้องข้างเลย
คือเขาส่งมา
อันนี้อันนี้มาจากไหนวะเนี่ย
นี่ไง
โอเค
เฮ้ยได้เหรียญแล้วได้เหรียญแล้ว
สิบใครเลย
โอเคอะ ต่อเลยมึงมึงนับเวลาต่อเลยกลัวแม่งต่ออีก
พี่เกตพี่เกตพี่เกต ของผมอ่ะมันไม่ได้เหรียญนะพี่เพราะว่าเขา cast อ่ะแล้วนายกเขาตัดเป็น เป็นเออเลยผมไม่ได้เหรียญผมต้องทำยังไงอ๋อโอเคแล้ว
พอดีพี่เกต
เขาเหรียญแคสให้พี่
โอเคตีห้าพอดีมึงก็หานู่นหานี่แดกแล้วค่อยมาย้ำมันต่อนะ
แล้วแล้วของไอ้หมึกนี่เขานับสกอร์ให้เลยใช่ไหม
ผมอยากกินผมอยากกินไอ้นี่พี่
ของใคร
เค เอฟ ซี
ไอ้มีมีใครจะอยู่ต่อปะอยู่ต่อนะ โอเค
ไปขอได้ป่ะวันนี้ขอขออยู่ต่อได้ป่ะน้องชายขอได้ป่ะขอได้ป่ะขอได้ป่ะ
สวย
ขอเลยขอเลยขอเลยวันนี้ขอ
ต้องงี้เลย
ไม่เปียก อะไรเปียก
ไฟแบบมันบุบวาบเลย
เสียงมึงเบาอยู่ในแลบ
ตัวปืนด้วยดีกว่าคนชื่อมาโคอ่ะ
อะไรมึงเป็นอะไรเปียก
ไม่ไม่อันนี้อันนี้คือยังไงนี่หักหน้ากันอีกแล้วใช่ปะ
หักหน้าอะไร
เปิดหน้าเบื่อเหี้ย
ไอ้ขอนะน้องชายวันนี้ขอวันหนึ่งได้ป่ะขอแบบยาวเช้านะยันเช้านะวันนี้ทุกคนนะ
หมอไปนอนเราก็ไปนอนอ่ะเอาง่ายๆเลย
เออขอขอใครจะไปนอนบอกพี่เกตก่อนนะขอแบบสาระนะเนี่ย
ตอนแรกตอนแรกพี่ว่าจะซื้อมาแค่สามอัน เอาเอาไปเอามาเอี้ยปานไป
อะไรมึงเล่นทำไมล่ะก็เฮียไม่มีละ แทงเล่นไอ้เฮีย อย่ามันยาวอย่ามันยาว
เสียงคุ้นๆว่ะ
อย่ามันยาวไอ้เฮียเปียกอย่ามันยาวไอ้เฮียเปียก อย่ามันยาวอย่ามันยาว
เฮ้ยเจนเพื่ออะไรพี่เอา
ปีไว้อีกห้าตัว ปีหน้ามา เดือนเมษาเยี่ยนานใช่ไหม เออใช่ มี ไปเดือนเมษา แต่ บางทีอาจจะเร็วกว่าบางทีก็อาจจะจะเละ ช่วงมันมันติดช่วงโควิดไงมันก็เลยงานงานก็เลยแบบถมกัน
พี่เกตอ่าให้เพื่อนไปดักจุดไหมพี่แล้วเราก็อุ้มปกติไหมหรือเอาไหม
อันนี้อันนี้เอ๋ยยังนี้เอ๋ยยัง
ยัง
ไม่เดี๋ยวผมอุ้มให้ก็ได้พี่พี่ปาผมมาลำขอขับเลยปะ
อ่าได้ได้
เมมเลยอะ
อันนี้เหลือเหลือกี่กี่นาที
ไม่น่าจะน้อยอยู่
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่น้อย
ตัวนี้
สี่สามเหรอ
มาลุมด่าดิมาลุมด่าดิไอ้เหี้ยแบ็คไอ้เหี้ยแบ็คมาลุมด่าดิไอ้เหี้ยแบ็คฮัลโหลมาลุมด่าแบ็คดิฮัลโหล
มีกี่เคสอ่ะ
คุยคุยยี่ขยะไอ้เหี้ยขยะไอ้กระจอก
เฮ้ย
ตัวนี้แก๊งคุยยี่ขยะ
ไอ้แบ็คตัวที่แก๊ไอ้แบ็คตัวที่แก๊แบ็คตัวที่แก๊
เออยังไอ้แบ็คเจอยังพูดดีๆพูดดีๆเจอยัง
ไอ้เปียคุยคุยเปียเปียคุยคุยคุย
ไอ้เหี้ยแบ็คเหี้ยกากเหี้ยขยะเรียบร้อย
เจเจนะดักจุดนะ
พี่พี่เกตพี่เกตอีกศพหนึ่งพี่ต้องอุ้มนะพี่เกตได้ยิน
พี่เกตมาผมเนี่ย
มามามาไปเดี๋ยวไป
ไอ้โดดร่มไหม
เร็วไปเร็วไปเร็ว
พี่สมนึงอยู่ไหนอะ
อีกศพนึงอยู่ไหนอ่ะ
อีกสมนึงอยู่ไหนอะข้างในเหรอพี่
หาให้ใจเย็นพี่
อ๋อโอเคไปไปไป stand standby อย่าหลับเว้ยตื่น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 ไอ้ไอ้มอนตื่น
ไหนวะพี่อีกศพหนึ่งอะ
หาหาดิหาดิ
ไปไหน ไปไหน
ไอ้มอนไปดักจุดเลยมอนไปเนาะ
ไปไหน
ตรงไหนวะพี่
นี่พี่นี่นี่นี่
นี่ทำเป็นนี่นี่มอนไม่รู้หรอก
อะไรไม่รู้แล้วจะนำทางถูกได้ไง
มาละโอเค
ไม่ใช่ปะ
เดียวพี่
ทางไหนวะพี่เกตลืมวะบนปะ
ทางนี้
ศพนี้น่าเหลือประมาณกี่นาทีวะพี่เหลือน้อยอยู่บอกเพื่อออกมาเลยใครยืนเหม่อมาแล้วสองสามคน
เราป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 าถ้าเราลบกบใครเนี่ย
พี่แล้วแล้วที่เข้าไปเรารอเอาเอาอีกป่ะ
เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีกไปเฝ้าเลย จุดละคนเลยนะ จุดละคนขอจุดละคนนะ